ตั้งกุญแจรีโมทฟอร์ดนะครับ ตัว Next Gen นะครับ เป็นกุญแจแบบพับนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยนะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งค้างนะครับ ถ้าปิดประตูไม่สนิทก็ จะมีสัญญาณเตือนของระบบรถด้วยนะครับ ว่าประตูปิดไม่สนิทนะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ รอบคันนะ